ฮัลโหลครับพี่
ดีครับ
เดี๋ยวมีพัสดุไปส่งครับผมเก็บเงินปลายทางครับผม
อะไรนะ ครับพี่ผมอยู่ข้างนอก
124 บาทครับผม
วางไว้ครับวางไว้ก่อนวางไว้ครับ
เดี๋ยวมีพัสดุไปส่งครับผม
ตรงประตูครับตรงประตู กูรู้แล้วครับวางไว้ตรงประตูครับ
เก็บเงินปลายทางครับผม
โอ้
ครับพี่
โอ้ มึงมี
124 บาทครับผม
โทรศัพท์มึงมีหูฟังไหมหรือมีแค่ลำโพงหรือมีแค่ไมโครโฟน
ผมอยู่หน้าปากซอยครับผม
มึงได้ยินที่กูพูดไหมเนี่ย
ข้างในมีหนามใช่ไหมครับผม
เนี่ยมึงก็ตอบกูเป็นจังหวะแล้วมึงเหมือนได้ยินกูแต่มึงไม่ได้ฟังที่กูพูดเลยไง
ครับ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
นะ ไอ้ปั่นกูแล้ว รถคว่ำซะมั้งตายไปฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
มึงยังไม่จังอยู่อีกเหรอ
เดี๋ยวมีพัสดุไปส่งครับผม
เมื่อกี้รถมึงคว่ำไม่ใช่เหรอ
ครับพี่
แล้วมึงไม่เก็บเหรอ
เก็บเงินปลายทางครับผม
มึงเก็บชีวิตมึงก่อนเดี๋ยวค่อยส่งของกูอะกูรู้แต่กูโอนให้แต่มึงห่วงชีวิตมึงก่อน
124บาทครับผม ครับครับครับพร้อมเพย์เบอร์นี้เลยนะครับผม
มึงเหมือนไม่ฟังกูเลยอะ